ทีนี้วันนี้เราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันดู ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ 16หน้าที่ 16 นะคะ หนังสือแบบฝึกหัดเปิดหน้า 16 เลย เปิดหน้า 16 แล้ววันนี้เราจะลองทำไปพร้อมๆกันดูนะคะว่านักเรียนจะเข้าใจที่เราเรียนกันไปหรือเปล่า วันนี้ลองทำไปพร้อมๆกันดูนะ ข้าวหอมเพิ่งเข้ามาข้าวหอมเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะ แล้วเปิดหน้า 16 นะคะ หน้า 16 ลองดูไปพร้อมๆกันเลย
จิงโจ้บิน
ข้าวหอมเปิดหน้า 16 นะ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดหน้า 16 ไหนลองดูซิเขาให้นักเรียนเลือกคำกริยาที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยม มาเติมให้สัมพันธ์กับภาพแล้วก็ให้ถูกต้องตามชนิดของคำกริยาใช่ไหม ดูที่อันแรกเลย อันแรกเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรม ไม่ต้องการกรรมหรือชื่อของมันอีกชื่อหนึ่งก็คืออกรรมกริยาใช่ไหม อกรรมกริยานักเรียนดูรูปแรกสิรูปแรกควรเติมคำว่าอะไรดี วันนี้เราจะทำไปพร้อมๆกันนะ นักเรียนเขียนไปพร้อมๆกันเลยรูปแรก
เต่า กระโดด
เอาดีๆ เอาที่มันเป็นไปได้ด้วยสิเหนือ
เขากระโดด
เอาดีๆ ดูดีๆ
คานหรือเปล่า
เต่าคลาน
เต่ามันทำไม
ร้อง
เต่ามันทำไมนี้ เต่าทำไม
หึ
เต่ามันทำไม
เต่าค่ะ
ข้อแรกเต่ามันทำอะไร
เต่ามัน
เอาดีๆ ตอบดีๆ เต่ามันทำไม แพง
เต่ามันคลาน
ต่อคานค่ะ
เต่าคลานนะเพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนลงไปเลยว่า อันแรกเต่าคลาน เขียนไปพร้อมๆกันเลยเต่าคลานคำว่าคลานเนี่ยมันเป็นคำที่
ปอขาหน้าที่เท่าไหร่
หน้า
16 ถึง 17อยู่ข้างบน
16 ค่ะ 16 Kru Por เขียนไว้บนหน้าจอแล้วนะหน้า 16 นะ วันนี้เราทำไปพร้อมๆกัน เต่ามันคลาน ซึ่งคำว่าคลานเนี่ยมันเป็นคำกริยาที่มันไม่ต้องการกรรม มันมีความหมายของมันอยู่แล้ว มันไม่ต้องการคำอื่นมาขยาย
ปอ
รูปที่สอง
ขานี่เหรอ
ไหนข้าวหอมนะข้าวหอมเปิดกล้องดูสิ หน้า 16 นะข้าวหอม 16 แบบฝึกหัดหน้า16ค่ะ ไหนข้าวหอม ใช่แล้วใช่แล้วข้าวหอมเขียนไปพร้อมๆกันเลยรูปแรกเต่าคลานเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรม แค่บอกว่าเต่าคลานเราก็รู้เรื่องเราก็เข้าใจแล้ว ทีนี้รูปที่สองรูปต่อมารูปถัดมา รูปที่สอง เป็นรูปของไก่ใช่ไหม ข้าวหอมทันนะข้าวหอม อ่ะ
ไก่
ใช่ไก่เอาดีๆเอาตอบความจริงสิไม่พูดเล่น
บิน ไก่
ไก่ขัน
ขัน
ไก่ไก่ขัน ไก่ขันคำว่าขันเป็นคำกริยา
ไก่บิน
ที่ไม่ต้องการกรรม บอกว่าไก่ขันเราก็ฟังเราก็รู้เรื่องเราก็เข้าใจแล้ว ทีนี้รูปต่อมา
แต่ถ้าไก่บินเราจะไม่เข้าใจ
จิงโจ้บิน
จีจ้าจด เขียนลงไปเลยนะเขียนลงไปเลย ต้นน้ำเปิดหนังสือหรือยังต้นน้ำทำวันนี้เราจะทำไปพร้อมๆกันนะต้นน้ำคำที่สามจิงโจ้
จิงโจ้บิน
จิงโจ้มัน
บิน
จิงโจ้มันกระโดดนั่นเองกระโดด
บิน
เมื่อวานนี้ปูเป้ก็กระโดดใช่ไหมเมื่อวานครูให้ปูเป้กระโดดใช่ไหม
ดี
Yes sir.
ดีนะไม่มีบินอ่ะ
อ่ะทีนี้ คำสุดท้ายในคำอาการกริยา นกมันทำไมข้าวหอม
บิน
นกบินเขียนแล้วใช่ไหมทุกคนเขียนแล้วนะ ทีนี้มาดู อันต่อไปอันต่อไปเป็นคำกริยาที่ อันนี้ Kru Por เขียนผิดนะเนี่ย คำกริยาที่ต้องการกรรม ต้องการกรรม ของใครเสียงซ้อนหรือเปล่า คำกริยาที่
ต้นน้
ต้องการกรรมมันต้องการกรรมมารองรับมันถึงจะได้ใจความที่สมบูรณ์อ่ะดูรูปแรกรูปแรกเขาบอกว่าชาวประมงจุดจุดจุดปลา ชาวประมงจุดจุดจุดปลา ชาวประมงทำอะไร
จับ ปลา
จับปลานั่นเองคำว่าจับเป็นคำกริยาถ้าบอกแค่ว่าชาวประมงจับเฉยๆฟังก่อนนะถ้าบอกว่าชาวประมงจับ
ำเกี่ยวปลา
แล้วเราก็จะสงสัยใช่ไหมว่าแล้วจับอะไรเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีคำ มันต้องมีกรรมมารองรับว่าอ๋อจับปลานั่นเอง ทีนี้ตีต้าจดทันใช่ไหม ข้อต่อมา ชาวนาจุดจุดจุดข้าว ชาวนาจุดจุดจุดข้าว ชาวนาทำอะไร
เกี่ยว ข้าวหรือเปล่า
เกี่ยว
เกี่ยวข้าวหรือเปล่า
เราจะใช้คำว่าเกี่ยว เกี่ยวข้าวนะชาวนาเกี่ยวข้าวคำว่าเกี่ยวเป็นคำกริยาคำว่าข้าวเป็นกรรมมารองรับคำว่าเกี่ยวถ้าบอกว่าชาวนาเกี่ยวเฉยๆเราก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีกรรมมารองรับ
เก็บข้าว
เพื่อทำให้เราเข้าใจความหมายมากยิ่งขึ้น ข้อที่สาม นิ้งชาวเขาจุดจุดจุดผัก ชาวเขาจุดจุดจุดผักชาวเขาทำอะไร
ปลูกผักหรือเปล่า
ข้าวเขา เก็บผัก
ตัวอะไรวะนะ
ลองดูรูปด้วยนะลองดูรูปด้วยให้มันสัมพันธ์กันชาวเขาทำอะไร
เก็บผัก
เก็บ ผัก
เขาปลูกมา
ชาวเขา ปลูก
ปลูกผัก
ผัก ชาวเขาปลูกผัก เพราะว่าข้อต่อไปมันจะได้ว่าชาวสวนทำอะไร ข้อสุดท้ายชาวสวน
เก็บผลไม้
ผลไม้
ชาวสวนเก็บผลไม้คำ ที่เป็นคำกริยา Kru Por จะใช้สีแดงเพื่อให้เห็นชัดเจนนะ คำเหล่านี้มันต้องการกรรมอย่างเช่นคำว่าจับคำว่าเกี่ยวคำว่าปลูกคำว่าเก็บมันต้องการกรรม เราจึงจะเข้าใจความหมายจริงๆ ทีนี้หน้านี้ทุกคนเสร็จแล้วใช่ไหม เราทำไปพร้อมๆกันทุกคนเสร็จแล้วใช่ไหมต้นน้ำเสร็จไหมหน้า16ต้นน้ำทำทันไหม
อะไรนะครู
ต้นน้ำเสร็จหน้า16หรือยัง เสร็จยัง ต้นน้ำได้ทำไปพร้อมๆกับ Kru Por ไหม
ว่าไอ้ ครูปอคะ
ทำครับทำ
โอเคทีนี้หน้า17หน้า17ต่อเลย
ปอ
คะ เมื่อกี้ใครถาม Kru Por ว่าอะไรว่า
ปอ ปอคะ อันนี้มันต้องส่ง Kru Por ไหมอ่ะ
ถ้าอันไหนที่เราทำพร้อมกันไม่ต้องส่งแต่ถ้าอันไหนที่เป็นการบ้านต้องส่ง
ทำเถอะ
ถ้าอันไหนเราทำ
อันนี้ไม่ต้องส่งใช่ไหม
กันทำในคาบไม่ต้องส่งแต่ถ้าอันไหนเป็นการบ้านต้องส่ง เดี๋ยว Kru Por บอกอีกรอบนึงนะทีนี้หน้าต่อไปหน้า17แล้วหน้า17แล้วเป็นคำกริยาที่ต้องเติมเต็มใช่ไหมเป็นคำกริยาที่ต้องเติมเต็ม ดูรูปแรกเลยรูปแรก สองคนนี้คือใครดูรูปแรกสิ
ตำรวจ
รวจ
หน่วย FBI เลย
เขาจุดจุดจุด เขาจุดจุดจุดตำรวจใช่ไหมเพราะฉะนั้นควรเติมคำว่าอะไรดี
เขาเป็น
เป็น
ควรเติมคำว่าเป็นนั่นเองเขาเป็นตำรวจ
เป็น
นักเรียนนำคำว่าเป็นมาเติมเลยนะ ทีนี้รูปต่อมาผู้ชายสองคนอีกแล้วผู้ชายสองคนนี้ทำไมผมสูงจุดจุดจุดพ่อ
เข้า
ผมสูงจุดจุดจุดพ่อ
เข้า
เท่า
ผมสูงเท่าพ่อ
เทาเทา
มีคำว่าเท่านะคะ และรูปที่สามเป็นรูปสัตว์สองชนิด
ท้าย
เหมือนในตัวอย่างเลยใช่ไหมเป็ดคล้ายห่าน
ท้าย
เป็ดคล้ายห่านข้อนี้ใช้คำว่าคล้าย และข้อสุดท้ายเป็นรูปคนว่ายน้ำใช่ไหมรูปคนว่ายน้ำข้อนี้ได้ว่า
ป้อม
ป้อมว่ายน้ำเก่งจุดจุดจุดปลา
ป้อม
ว่ายน้ำเก่งอะไร
เหมือนปะ
เหมือน
ว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาเป็นคำเปรียบเทียบนะว่าว่ายเก่งว่ายเร็วมากเหมือนปลาเลย ทีนี้ ชนิดต่อไปเป็นคำช่วยกริยา
ปอได้ยินถูกไหมอ่ะ
ได้ยินได้ยินหอมเขาได้ยิน
อะไรนะ ได้ยินอะไรนะ
ชัดอยู่ชัดอยู่
ง่ายหน่อยได้ยินเสียงของชัดไหม
ได้ยินค่ะ มิลินจะเรียนด้วยเหรอ
หน่อย
มิลินเรียนด้วยเหรอ อ่ะทีนี้อันต่อมาอันสุดท้ายคำช่วยกริยาคำช่วยกริยาคือคำกริยาที่มันไปช่วยคำกริยาอื่นในประโยค ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันต้องมีคำกริยาในประโยคสองอย่างน้อยสองคำอย่างแน่นอน อ่ะ ข้อนี้นารีจุดจุดจุดร้อยพวงมาลัย นารีจุดจุดจุดร้อยพวงมาลัย
กำลัง
เติมควรเติมคำว่ากำลัง
หรือเปล่า
กำลัง กำลัง เขียนลงไปเลย จีจ้าเขียนทันไหม อ่ะ ต่อมารูปถัดมาเราจุดจุดจุดยืนตรงขณะที่เคารพธงชาติ เราจุดจุดจุดยืนตรงขณะที่เคารพธงชาติ เราควรเติมคำว่าอะไรดี
เคย
เราควร ฉันเคยอะไรวะ ข้อไหนวะเนี่ย
เราเคยยืนตรงขณะ
ข้อที่สอง
เคารพธงชาติ
ต้อง
ดูดีๆนะดูดีๆ
เราต้องหรือเปล่า
เราควร
ข้อนี้ ตอบว่า ตอบว่าเราต้องยืนตรงขณะที่เคารพธงชาติ เราต้องยืนตรงขณะที่เคารพธงชาติ ข้อต่อมานะคะ ฉันจุดๆไปเที่ยวทะเล ฉันจุดๆไปเที่ยวทะเลฉันอะไรดีนะ
เคย
ฉันเคย
ฉันเคยไปเที่ยวทะเลฉันเคยไปเที่ยวทะเลถ้าเราลองตัดคำว่าเคยออกไปล่ะลองตัดคำว่าเคยออกไปมันก็จะได้ว่าฉันไปเที่ยวทะเลฉันไปเที่ยวทะเลเราก็ยังเข้าใจความหมายของประโยคนี้อยู่ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นแค่คำช่วยกริยานั่นเอง และข้อสุดท้ายในหน้านี้ข้อสุดท้ายในหน้านี้เด็กๆจุดๆดื่มนมทุกวัน เด็กๆจุดๆดื่มนมทุกวัน
ควร
เหลือคำสุดท้ายแล้วก็คือคำว่าควรนั่นเองคือคำว่าควรนั่นเอง
ควร
ไหนทุกคนเสร็จแล้วใช่ไหม ไหนใครไม่ทันคำไหนไหม ต้นน้ำทันใช่ไหมต้นน้ำ ทันเนาะ ไหนหน้า16กับหน้า17เสร็จแล้วใช่ไหม ใครยังไม่เสร็จบ้างเอ่ย
แบบโอ้โห
ไหนหน้า16กับหน้า17ใครยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จแล้ว Kru Por ไปอันต่อไปแล้วนะ อันต่อไปนะคะ
ถ้าพูดเดี๋ยวหนูมา
อันต่อไป นักเรียนดูหน้าต่อไปนักเรียนดูหน้า16กันดีกว่าเอ้ยหน้า18ค่ะหน้า18หน้า18นะคะหน้า18หน้า18เขามีคำมาให้อยู่12คำใช่ไหม12คำเขาให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก เขาให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงใน ข้อที่เป็นคำกริยา คำไหนเป็นคำกริยานักเรียนติ๊กถูกลงไปนักเรียนไหนลองทำดูซิ ลองทำดูซิคำมันอาจจะยากนิดนึงนะไหนแต่ว่าลองทำดูก่อน คำที่เป็นคำกริยา คำกริยาเป็นยังไงนะคำ
ดี
ลม
กริยาเป็นคำที่แสดงอาการแสดงสภาพแสดงการกระทำ ใช่ไหม ไหนลองทำดูซิลองอ่านดูดีๆแล้วก็คิดดูดีๆคำมันอาจจะยากนิดนึง ไหนดูซิลองทำดูซิ ทำในของนักเรียนดูเลยนะ ได้ไหมได้ไหม ลองอ่านก่อนอ่านก่อน อ่ะไหนทำได้ไหม
ปิดนะ
ทำได้ไหมทำได้ไหมไหนมาดูคำแรกดูคำแรกกันสิ ดูคำแรกคำว่ากระหาย นักเรียนรู้จักคำว่ากระหายไหม รู้จักไหม คำว่ากระหาย เราใช้กับ อย่างเช่นเรากระหายน้ำ
หิวอ่ะมันหิวมากมากหิวแบบหิวมากมากมากเลยแหละ
แต่ว่า เขามักจะใช้กับ เครื่องดื่ม มักจะใช้กับเครื่องดื่มอย่างเช่นอากาศร้อนก็เลยกระหายน้ำมากๆเลย
กระหาย
ทีนี้ มันคล้ายๆคำว่าหิวใช่ไหมคล้ายๆคำว่าหิวใช่ไหมคำว่าหิวคล้ายๆกันเลยนักเรียนคิดว่าคำว่ากระหายเป็นคำกริยาไหม
กระหายขนม
เป็นไหม
เป็นไม่ไม่เป็น
กระหายเป็นคำกริยาคำกริยาเป็นคำที่แสดงอาการแสดงสภาพแสดงการกระทำ
อะไรครับนี่
คำว่ากระหายคล้ายๆคำว่าหิวเลย ฉันหิวข้าว ฉันกระหายน้ำนักเรียนคิดว่าเป็นคำกริยาไหม เป็นไหม
เป็น
เป็นไหม คำนี้เป็นนะเป็นคำกริยามันคล้ายๆคำว่าหิวเลย
บอกว่าเป็น
คล้ายๆคำว่าหิวเลยนักเรียนลองติ๊กลงไปใน แบบฝึกหัดนักเรียนเลยติ๊กลงไปเลยนะ อ่ะดูคำต่อมาคำต่อมาคำว่าเคยชิน เคยชิน เคยชินนักเรียนว่ามันเป็นคำกริยาไหม เป็นไหม เคยชิน เคยชินอย่างเมื่อกี้เป็นไหมเมื่อกี้มีข้อหนึ่งบอกว่าฉันเคยไปเที่ยวทะเลใช่ไหม
ไม่
ใช่ไหมใช่ไหมจำข้อเมื่อกี้ได้ไหม
ใช่
ได้ไหม จำข้อเมื่อกี้ได้ไหม นี่ไงฉันเค
จำได้
ยไปเที่ยวทะเลคล้ายๆกันเลยเพราะฉะนั้นคำนี้ก็คือเป็นคำกริยาเหมือนกันเป็นคำกริยา ต่อมาคำว่าพิสูจน์คำว่าพิสูจน์ พิสูจน์ พิสูจน์นักเรียนคิดว่าเป็นไหม
เอ่อ
พิสูจน์
เป็น
คำว่าพิสูจน์พิสูจน์ก็คือการเหมือนเป็นการทดลองใช่ไหมเหมือนเป็นการทดลองเพราะฉะนั้นมันก็
โอ้ปากกา
เป็นคำกริยา
ตัวนี้นี่มันคือแบบเขาบอกว่าหมึกมันออกดีจังเราก็เลยแบบมาพิสูจน์
ก็เป็นคำกริยา ต่อมาคำว่าสมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์ดูซิคำว่าสมบูรณ์เป็นคำกริยาไหม
ไม่
เป็นไหมอ่ะ คำนี้อาจจะยากหน่อยนะคำนี้ Kru Por เฉลยให้ก็ได้ว่าคำนี้เป็นคำกริยาคำนี้มันเป็นคำกริยาอย่างเช่นอาสมบูรณ์สมบูรณ์ที่มันแปลว่า อ้วนท้วนสมบูรณ์เคยได้ยินใช่ไหมอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรง อย่างเช่นบอกว่า เขาสมบูรณ์ขึ้น เขาสมบูรณ์ขึ้นก็เหมือนเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น นะคะอ่ะทีนี้ลองดูคำต่อไปคำต่อไปคำว่าป้องกัน ป้องกัน ป้องกัน เป็นคำกริยาไหมเป็นการแบบ แสดงอาการแสดงการกระทำแสดงสภาพไหม ป้องกัน เรา ต้องช่วยกันป้องกัน อย่าให้เกิด สิ่งที่ไม่ดี อ่ะอย่างเช่นประโยคอย่างเงี้ยนักเรียนคิดว่าเป็นไหม ป้องกัน
เป็น
ป้องกัน คำว่าป้องกันเป็นคำกริยา ทีนี้ลองดูต่อมาคำว่าคาดหวังเหนือได้ติ๊กลงไปในแบบฝึกหัดหรือยังอะเหนือ ติ๊กยัง ต้นน้ำติ๊กทันใช่ไหมอ่ะโอเค
ติ๊ก อีกแล้ว
คำว่าคาดหวัง คาดหวัง คาดหวัง Kru Por คาดหวังว่านักเรียนจะทำการบ้านส่ง Kru Por คาดหวังว่านักเรียนจะทำการบ้านส่ง เป็นคำกริยาไหม คาดหวัง คาดหวัง
ใช่
คำว่าหวัง
มั้ง
เป็นคำกริยาเป็นคำกริยาทีนี้ต่อมาคำว่ากายกรรม กายกรรมรู้จักคำว่ากายกรรมไหม รู้จักคำว่ากายกรรมไหม เคยได้ยินการ
ไม่รู้
เล่นกายกรรมไหม อย่างเช่นการห้อยโหนการเดินบนสลิง เดินบนเชือกเคยได้ยินไหม มันเป็นการกระทำอย่างหนึ่ง แต่ว่า มันเป็นชื่อเรียกของการกระทำแต่ว่ามัน อย่างเช่นมันเป็นการแสดงกายกรรม การแสดงกายกรรมมันเป็นชื่อเรียกมันเป็นชื่อเรียกเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เป็นคำกริยาแต่ว่ามันเป็นชื่อเรียกมันเป็นคำนามนั่นเองเพราะฉะนั้นคำนี้ไม่เป็นคำกริยานะเพราะมันเป็นชื่อเรียกของการแสดงหรือว่าการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อ่ะทีนี้มาดูคำว่าพร้อมเพรียง พร้อมเพรียง พร้อมเพรียง คิดว่าเป็นคำกริยาไหม พร้อมเพรียง อย่างเช่น นักเรียนป .6/6 เข้าเรียนอย่างพร้อมเพรียง นักเรียนป .6/6 เข้าเรียนอย่างพร้อมเพรียง เป็นไหม เป็นไหมเป็นไหมสมมุติถ้า Kru Por ยกตัวอย่างแบบนี้ พร้อมเพรียงอย่างพร้อมเพรียง เป็นไหมนิ้งนิ้งเป็นไหม นักเรียนป .6/6 เข้าเรียนอย่างพร้อมเพรียง สรุปคำนี้เป็นไหม
ไม่น่าเป็น
คำนี้ไม่เป็น เพราะว่าพร้อมเพรียงเป็นคำวิเศษ
ผมเขาเป็นไงบ้าง
เป็นคำวิเศษที่มาขยาย เพราะฉะนั้นคำว่าพร้อมเพรียงไม่เป็นนะข้าวหอมข้าวหอมติ๊กทันไหมเนี่ยข้าวหอม ทันนะอ่ะทีนี้คำว่าลำธาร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 เป็นคำกริยาไหม แม่น้ำลำธารลำคลองเป็นคำกริยาไหมเหนือเป็นไหม เป็นไหมไม่เป็นไม่เป็น เพราะว่าคำว่าลำธารคำว่าแม่น้ำคำว่าลำคลองเนี่ยเป็นคำนาม เป็นคำนามคือคำที่ใช้เรียกสถานที่เรียก คนสัตว์สิ่งของทั่วไป มันทั่วๆไปมันเป็นคำนามอ่ะทีนี้บรรทัดสุดท้ายแล้วบรรทัดสุดท้ายแล้วคำว่าสารภาพ สารภาพ สารภาพถ้า Kru Por บอกว่า ต้นน้ำสารภาพมาซิว่าทำการบ้าน Kru Por หรือเปล่า ต้นน้ำสารภาพมาเลยว่าทำการบ้าน Kru Por หรือเปล่า ถ้า Kru Por บอกอย่างนี้ล่ะคำว่าสารภาพเป็นคำกริยาไหม เป็นไหมเป็นไหม เป็นไหมต้นน้ำเป็นไหม เป็นไหมเป็นไหมเพื่อนๆคนอื่นว่าเป็นไหมคำว่าสารภาพ เหนือตอบเหนือได้ตอบไหม เป็นหรือไม่เป็น
แป๊บนึงนะ Kru Por
ตอบตอบตอบ
แทงแทง
คำว่าสารภาพคำว่าสารภาพเป็นคำกริยา
แทง แทง
สารภาพก็คือเป็นการบอกความจริงใช่ไหมเป็นการบอกความจริงใช่ไหมมันเป็นคำกริยาอ่ะทีนี้สองคำสุดท้ายแล้วของสองคำสุดท้ายแล้วคำว่ายินดี
ฮะ
คำว่ายินดีลองดูซิคำว่ายินดี ยินดี
อือหือน่าเล่นมากยุงตัวนี้
ยินดีเป็นคำกริยาไหม
ไม่เป็น
ยินดี ยินดี
ไอเหนือเอาไม้กันยุงมาทำไมเนี่ย
โอ้ยุงมัน
เอง
เกาะหน้าขนาดนั้นจะให้ทำไงล่ะโหล
เอา
เอง
นั่งทับตูดไว้เลย
ยินดียินดีเป็นไหม คำว่ายินดี
ก็เอง
ไม่เป็น
คำว่ายินดียินดี้เป็นคำกริย
โอ
ไอ้เหนือไอ้เหนือ
า ยินดีเป็นคำกริยามันคล้ายๆคำว่าดีใจชอบใจ
ว่า
ถูกปะอันนี้ส่งของปะ
ดีใจชอบใจยินดี ข้าวหอมทำอะไรข้าวหอมข้าวหอม
เดี๋ยวแป๊บนึงข้าวหอมแป๊บนึง
เรียนอะไรอยู
อะไรคุณ
่ อ่ะแล้วคำสุดท้ายแล้วคำสุดท้ายแล้ว คำสุดท้ายแล้ว
สนับสนุนไม่เป็น
สนับสนุน สนับสนุน สนับสนุนเป็นคำกริยา
ที่บ่นมาก
เป็นคำกริยา สนับสนุนเป็นคำกริยานะ สนับสนุนก็คือหมายถึงการ
ไม่พัดยุงแบตหมดโอ้ยเอาออกมาทำไมเอาออกมาประดับ
ให้ความช่วยเหลือใช่ไหม สนับสนุนเหมือนคำว่าให้ความช่วยเหลือใช่ไหมช่วยเหลือก็เป็นคำกริยา อ่ะไหนทุกคนติ๊กตามนี้แล้วใช่ไหม ติ๊กตาม ที่เราเรียนไปแล้ว
ไม่
แล้ว
ใช่ไหม ยากไหมอันเนี้ยอันนี้ยากไหม อันนี้ค่อนข้างยากนิดนึงใช่ไหมยากนิดนึงเพราะฉะนั้น
อืม
Kru Por ก็เลยให้ลองทำไปพร้อมๆกันทีนี้อ่ะทีนี้การบ้านของเราดีกว่า
โอ้ย
นักเรียนเปิดหน้า19หน้า19เปิดหน้า19ข้อ3ใหญ่
ครูแป๊บนึงถามเพื่อนก่อน
อ่ะลองดูข้อ3ใหญ่ หน้า
เดี๋ยวที่
19ข้อ 3ใหญ่ให้ทำเป็นการบ้านนะ การบ้านให้นักเรียนแต่งประโยคมา3ข้อตามที่เขากำหนดให้ ตามที่เขากำหนดให้3ข้อ เพราะฉะนั้นวันนี้หน้า16 17แล้วก็18ด้านบนเราทำกันไปแล้วเราทำกันในชั่วโมงไปแล้ว
อืม
การบ้านเอาแค่หน้า
ไม่โดน
19ข้อ3ใหญ่พอมีอยู่3ข้อเท่านั้นมี3ข้อเท่านั้นให้นักเรียนลองแต่งประโยคโดยใช้คำที่เขากำหนดให้คือคำว่ากำลังคำว่าเป็นคำว่าบริโภคนะ
ครู
การบ้านมีตรงนี้นิดเดียวอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงข้าวหอมเดี๋ยวแป๊บนึง
ปอ ปอ
ทุกคนจดไว้นะว่าการบ้านตรงนี้ เดี๋ยวให้ครูให้ถามข้าวหอมเดี๋ยวครูให้ถามแป๊บนึงทุกคนจดการบ้านไว้นะว่าตรงหน้า19ข้อ3ใหญ่มี3ข้อนิดเดียว
ค่ะ
ส่วนอันที่เราทำไปแล้วนักเรียนไม่ต้องส่งนะอันที่เราทำพร้อมๆกับ Kru Por นักเรียนไม่ต้องส่งส่งแค่อันนี้อันเดียวพอนิดเดียวเท่านั้น อ่ะ วันนี้เราแค่ลองทำแบบฝึกหัดไปด้วยกันก่อนนะสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าคาบนี้นักเรียนไม่ได้เข้าคาบนี้แล้วนักเรียนดูคลิปย้อนหลังนักเรียนอย่าลืมทำไปพร้อมๆกับเพื่อนทำพร้อมๆไปทำพร้อมๆกับ Kru Por ด้วยนะแล้วก็การบ้านมีแค่หน้า19ข้อ3ใหญ่นะคะ โอเควันนี้มีการบ้าน3ข้อเท่านั้น